สวัสดีค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมัน คงเป็นอุปกรณ์ในครัวที่นั่งเป็นที่หนึ่งในดวงใจของพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆคนแล้วนะคะ หลายๆคนก็กำลังพิจารณาที่จะมีไว้ในครัวสักเครื่องหนึ่ง หม้อทอดไร้น้ำมันคือว่ามันดีมากๆจริงๆค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะรีวิวสินค้าที่ใช้อยู่ หม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อ Haier ค่ะ วันนี้ขอแชร์รีวิวให้เพื่อนๆ พ่อบ้านแม่บ้านที่กำลังมองหาเอาไว้ใช้สักเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Haier กันก่อนค่ะ Haier เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านหลายๆชนิดด้วยกันค่ะ เช่น ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ได้เริ่มต้นธุรกิจมาจากตลาดในประเทศจีน และได้กระจายสินค้าออกไปทั่วเอเชีย แอฟริกา ยุโรป อเมริกาเหนือ และตะวันออกกลาง และทั่วทุกมุมโลก แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์สินค้าในดวงใจด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยฮิตติดตลาดในหลายๆประเทศนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็มาถึงหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้ มีขนาดกว้าง ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เซนติเมตร ยาว สามสิบสี่จุดสอง เซนติเมตร และสูง สามสิบสี่จุดสาม เซนติเมตร น้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ความจุขนาด สองจุดห้า ลิตร กำลังไฟฟ้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ กำลังไฟฟ้าประมาณนี้ก็ไม่กินไฟมากเกินไปค่ะ กำลังดีค่ะ สามารถตั้งเวลาทำงานได้นานถึง หกสิบ นาที ทำเมนูต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างทอดอบ โดยที่ไม่ใช้น้ำมันค่ะ การปรับอุณหภูมิทำได้ตั้งแต่ แปดสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียส ฟังก์ชันการทำงานที่เด่นๆของหม้อทอดไร้น้ำมัน Haier ฟังก์ชันหลักข้อแรกก็คือ Quick Clean ตะแกรงถอดทำความสะอาดง่าย มีลิ้นชักกับตะแกรงใส่อาหาร ซึ่งเคลือบนอนสติ๊ก ไม่ทำให้อาหารติดตะแกรง สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่าย นำกลับมาใช้ได้สะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ รวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาประกอบหลายชิ้น และที่สำคัญตะแกรงมีตัวล็อกไม่ให้หลุดมือ ซึ่งเวลาเราถือเคลื่อนย้ายตะแกรงเนี้ย ก็จะช่วยให้ไม่หลุดมือนั่นเองค่ะ Air Boost นวัตกรรมไหลเวียนของอากาศ และอุณหภูมิที่เหมาะสม ทำให้อาหารสุกอย่างทั่วถึง กรอบนอกนุ่มใน รีดไขมันออกมาได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทานอร่อยไร้กังวล มีช่องระบายอากาศ ดูดลมร้อน และกระจายความร้อนออกมา และฟังก์ชันหลักๆ อีกตัวซึ่งเป็นตัวสุดท้ายที่สำคัญนะคะ และจริงๆแล้วเป็นสเปคที่ Haier มี และก็ได้เลือกตัดสินใจซื้อ Haier นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ Noise Reduction หรือเทคโนโลยีการลดเสียง เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันที่เดินเครื่องเบาๆ ระดับเสียงเพียงแค่ ห้าสิบแปด เดซิเบลเท่านั้นค่ะ ไม่ก่อให้เกิดเสียงดังมากขณะทำอาหาร คือเสียงจะไม่ดังมากอะค่ะ และหม้อทอดเครื่องนี้ก็มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ หากความร้อนสูงเกินไปก็จะตัดกระแสไฟฟ้าได้ทันท่วงทีค่ะ ปลอดภัยขณะใช้งาน หรือโดยเฉพาะบางเมนูที่ต้องตั้งเวลาการใช้งานนานๆนั่นเองค่ะ มีนาฬิกาสำหรับตั้งเวลาทำอาหาร ซึ่งมีข้อจำกัดก็คือไม่สามารถหมุนย้อนได้ค่ะ ถ้าเวลาที่เราหมุนตั้งเวลาเกินจากที่เราต้องการก็จะต้องรอจนกว่านาฬิกาจะเดินกลับไปที่เลขศูนย์เท่านั้นค่ะ การทำความสะอาด ตะแกรงก็ใช้ฟองน้ำทำความสะอาด คือถ้ามีการใช้งานพวกปิ้งย่าง พวกคราบน้ำซอส หรือเครื่องปรุงต่างๆ ก็จะติดตะแกรงค่ะ เป็นเรื่องปกติ แต่หลังจากที่ใช้งานแล้ว ก็แช่น้ำทิ้งไว้ แล้วคราบที่ติดอยู่ก็จะล่อนออกค่ะ จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำล้างทำความสะอาดออก ห้ามใช้สกอตไบรท์นะคะ จะทำลายตัววัสดุที่เคลือบผิวให้หลุดออกมา ตัวเครื่องด้านนอกก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดคราบสกปรกต่างๆได้ค่ะ ส่วนด้านในพอเครื่องเย็นแล้ว ก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาด หลังจากเช็ดเสร็จแล้วก็รอให้แห้งแล้วค่อยเอาตะแกรงใส่กลับเข้าไปในเครื่อง ในขณะที่เครื่องกำลังทำงานและนาฬิกายังหมุนอยู่ เราสามารถดึงหม้อออกมาเช็คดูอาหารของเราได้เลยค่ะ ตัวหม้อทอดเนี้ยมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ซึ่งพอเราดึงตะแกรงออกมา เครื่องก็จะหยุดทำความร้อนค่ะ แต่นาฬิกาก็ยังคงเดินอยู่ค่ะ พอเราใส่ตะแกรงกลับเข้าไป เครื่องก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม และในขณะที่เครื่องกำลังทำงานอยู่ เราก็สามารถปรับอุณหภูมิขึ้นลงได้ตลอดเลยค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการเร่งไฟอ่อนไฟกลางไฟสูง เหมือนการใช้เตาแก๊สเลยค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบมากๆเลยค่ะ เพราะบางครั้งเราไม่แน่ใจว่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ถูกต้องหรือเปล่า หรือเบาไปหรือว่าแรงไป จริงๆแล้วส่วนตัวชอบใช้อุณหภูมิกลางๆในการทำอาหารให้สุก แล้วก็จากนั้นก็จะปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีสุดท้ายเนี่ยค่ะ เพื่อให้อาหารได้สีสวยสุกพร้อมเสิร์ฟค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อ Haier สามารถสั่งซื้อได้สะดวกมากๆเลยค่ะ กดสั่งซื้อได้ที่ร้านค้าออนไลน์ได้เลยค่ะ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไป กด subscribe กดติดตาม ช่อง Lapa Cooks แล้วกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่ คุณจะได้ไม่พลาดนั่นเองค่ะ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆ เพื่อแบ่งปัน พบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ